สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรจนาชาแนลนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปอัปเดต สวน นานาของเรา อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะย้ายกลับฮอลแลนด์แล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะทำคลิป สุดท้ายคลิปหนึ่งของเกาะนี้อาจจะสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะอาจจะมีอีกนะคะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน ค่ะ หลังๆมานี้เราก็ไม่ได้ปลูกอะไรเยอะนะ เราปลูกแต่ต้นเตย เพราะว่า เราไม่รู้ว่าใครจะมาอยู่ต่อ แล้วก็ จะมีคนรดน้ำดูแลอะไรให้หรือเปล่า เราก็เลย ไม่ได้ปลูกอะไรเยอะ ปลูกดอกไม้อะไรเงี้ย มดก็เยอะนะคะ ดูสิเนี่ย แค่ต้นเข็มเนี่ย ดูสิ เพลี้ยเยอะมากเลย ตอนนี้เพลี้ยลงเพราะว่ามันเป็นหน้าร้อน อากาศที่นี่ก็จะร้อนมากนะคะ โอ๊ย โอ๊ย นี่เราก็เอาต้นแคมาลงไว้ด้วยนะคะ ไม่รู้จะโตได้แค่ไหน อย่างที่บอกไม่รู้จะมีคนรดน้ำให้หรือเปล่า ต้นเตย อ้าว มะพร้าวร่วงอีกแล้ว สองลูกเลยร่วงวันเนี้ย มันมีหนูด้วยนะคะ หนูมันมากิน หนูอะไรก็ไม่รู้ ฟันมันคม มันกินตรงหัวจุกมะพร้าวอะ กินแล้วมันก็ กินตรงมะพร้าวอ่อนๆ ไอหัวมะพร้าวอ่อนๆน่ะ กินเสร็จแล้วมันก็ร่วงลงมา หลังๆมานี่มี หนูระบาดเยอะมากเลยอะ กินกล้วยด้วย กินมะพร้าวด้วย เวียนหัวนิดนึง <laughs> เราข้ามมา เดี๋ยวนะคะ เนี่ยจะมีสภาพนี้ ให้ดูมะพร้าวเป็นต้น ดูสิวันนี้ร่วงสองลูกเลยเมื่อเช้าเก็บไปแล้วลูกหนึ่ง ตอนเราตื่น โอ้ย เดี๋ยวเราไปโยนทิ้ง ข้างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นยอนะ เนี่ยเดี๋ยวมดก็ลงเละอีกแต่เราก็อย่างว่าเนี่ย มันจะมีตัวอะไรอะไรขาวๆอะบินเพราะถ้าหน้ามันจะมาเฉพาะหน้าร้อน ต้นเตย เตยของเราก็คงจะคิดถึง <laughs> ที่ก่อนนี้ ถ้าไม่คิดถึงอากาศตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆก็จะคิดถึงต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ย แล้วก็จะมี เขียวหมดเลยตอนนี้ สวยมากได้เวลา เหมาะเจาะที่เราจะไป อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะคะ แต่เขาไม่ค่อยโตเพราะว่าเรา จะตัดให้มันต้นเล็กๆเพราะยังไม่อยากให้โตเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางเดินเห็นไหมเนี่ย มันเป็นทาง รถขึ้นลงทางขึ้นลงรถอะไรเงี้ย เนี่ย ถ้าเขาโตแล้วเขาก็จะโน้มมาทางเดินเราก็เลยตัด ให้เขาต้นเล็ก ส่วนต้นเนี้ยเราก็ตัดเหมือนกัน เห็นไหมแต่เขา ก็ออกลูก มีอยู่2หวี หวีละ4ลูก แม่เจ้า ดูสิต้น เราตัดเขาอะเขาไม่คิดว่าเขาจะออกลูกเร็ว อยากให้เขาเป็นต้นเล็กๆสวยๆ มันก็น่ารักดีเนาะไม่เคยเห็นกล้วยนาโน มี2หวี หวีละ4ลูกซื้อหวยได้ไหม <laughs> อันนี้ก็คือบานบุรีเรื่องเหลือง ค่ะ ส่วนถัดมาก็จะเป็น ต้นยอนี่เราปลูกเยอะมากเลยนะคะเนี่ยแต่เราก็ต้นเนี้ยสูงมากเลย ปลูกมา4 ปีที่แล้ว3 ปี 4 ปีที่แล้ว แล้วก็ค่อยตัดมันตัด บ่อยมากตัดเพราะว่าเขาโตเร็วต้นยอที่เนี่ยโตเร็วมาก นี่ก็ตัดให้เขาเป็นพุ่มสวยๆพุ่มเล็กๆอันนี้เราก็เอาต้น แคมาลงอีกนะลงแคไว้ต้นเตย ส่วนนี้ก็ต้นแค เนี่ยดูสิหนูเนี่ย หนูมันจะกินเห็นไหมมันมากินตรง มันจะกินตรงช่อเล็กๆเนี่ย หนูอะไรก็ไม่รู้ มันอาศัยอยู่ตรงใต้พื้นดินมองไม่เห็นมันหรอก บางที่ก็เห็นเหมือนกันวิ่งดุยๆๆๆกลางวัน ตรงกอต้นกอกล้วยนี่เยอะมากเลยอันนี้เนี่ยดูเห็นปะมันจะกินอย่างเงี้ย หนูไม่แย่งกิน อันนี้เพื่อนๆรู้ไหมดอกต้นอะไรเนี่ย เราว่าเราเอาปลูกลำไยแต่ทำไมเป็นอันนี้ไม่รู้หอมดอกหอมมากเลยต้นโมกหรือเปล่า ไม่รู้จัก ตรงนี้เราก็ปลูก เอาไอ้นี่มาปลูกไว้มาลง ต้นแคเราก็ตัดไว้นะเขาสูงจนเลยสระน้ำแล้วว่าเราก็เลยเอา ตัดเขาตอนนี้กำลังแตกเต็มเลย หนูก็มากินอยู่ดีอะมากินยอด ตรงนี้นะเป็นแถวเลยเราก็เอา เตยมาลงไว้ มะละกอก็งามงาม เราก็จะไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นยี่หร่า ยี่หร่ารสร้อนแรง ชอบกินยี่หร่าชอบกลิ่นของยี่หร่า ไปอยู่ฮอลแลนด์แล้วคง ไม่ได้ปลูกนะ คงได้แต่ซื้อกินนะทีเนี้ย แต่เราก็เอาเม็ด ให้เขาโตให้เขาแก่แล้วเอาเม็ดไป เอาเม็ดไปเยอะอยู่เหมือนกัน คงปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนนะ แต่บ้านเราบ้านหลังนี้มันก็ที่แคบ บ้านที่ฮอลแลนด์ เราไม่มีเงินซื้อบ้านหลังใหญ่นะคะ เพราะว่าที่นี่ที่ฮอลแลนด์ภาษีแพง บ้านหลังเราก็บ้านอยู่แค่2คน แต่ยายก็เลยบ้านหลังไม่โตนะคะ สวนหลังบ้านก็มีนิดเดียว แต่เราก็จะทำที่ ปลูก แต่ก็คงจะปลูกเฉพาะได้เฉพาะหน้าร้อนนะคะ อันนี้ก็ถั่วพูเนี่ยมันถูกกินยอดถูกกินดอกหมดเลยอ่ะไอ้หนูเนี่ย ตอนแรกคิดว่าอีกัวน่า มันก็ทั้งหนูทั้งอีกัวน่าแหละ เตยดูซิเนี่ยไม่รู้ตัวอะไรมันทำให้ล้ม มันชอบมาตอนกลางคืนน่ะ ที่นี่สัตว์ ของเกาะเนี่ยจะมีเยอะมากคือพวกลิง พังพร อีกัวน่า แล้วก็ไอ้หนูนี่แหละเยอะมากเลยนะ นี่ก็กอเตยของเรา เนี่ยที่จริงมันเป็นต้นเนี้ยต้นใหญ่มากเลยนะ แล้วมันก็โน้มหักลงมาเนี่ยดูไง มีคงตัวมีอะไรมา ปีนอะ แหม ภูมิใจ นี่ก็ต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูดก็ใบไม่โตเพราะว่า ถูกย้ายบ่อย ตอนแรกอยู่ข้างบน ทนรากมะพร้าวไม่ไหวเราเลยย้ายมาไว้ข้างล่าง อันนี้ก็ต้นแคอีกปลูกไว้ เนี่ยเห็นไหมนะกิ่งมันหักหมดเลยเนี่ย กิ่งมันหักดูสิ เพราะว่าตัวอะไรไม่รู้มันปีน โทษอีกัวน่าไว้ก่อน ชอบกินขี้เหล็กนะคะ แล้วก็เอาขี้เหล็กมาปลูก ปลูกผักที่ชอบกิน นี่จะพาให้ดูอ่ะ เนี่ยดูสิกล้วยเนี่ย มันมีตัวอะไรมากินหนูอ่ะ เคยเห็นหนูเพราะว่า เคยเอาถุงมาครอบไว้แล้วมันมีหนูวิ่งอยู่ข้างใน เราก็เลยรู้ว่าอ๋อ หนูมากิน เพราะคนสวนก็บอกว่าหนูนะ แต่ช่างมันเราก็จะไปละ ปล่อยให้เขากิน แบ่งกัน กิน ตอนนี้ก็ออกเยอะแยะเลยนะคะ ออกทีเดียว 3-4 เครือเลยกล้วย อันนี้เครือใหญ่หน่อย เป็นกล้วยน้ำว้าเกาะนะ คล้ายๆกับกล้วยน้ำว้าเมืองไทยอะ แต่เปลือกจะบาง ถ้ากินสุกนี่จะหวานอร่อยมากเลย แต่ทำขนมไม่อร่อย ทำขนมนี่มันยิ่งกล้วยทอดนี่ไม่ต้องเลย เละ ถึงจะแช่น้ำปูนใสก็เละค่ะ กล้วยเชื่อมก็ไม่อร่อย เละ เราลองมาทุกอย่างละ <laughs> กินสุกอร่อยที่สุด เอามาทำข้าวต้มก็ไม่อร่อย กินสุกหวานแต่ทำข้าวต้มไม่หวาน มันยังไงไม่รู้ กินแล้วคิดถึงกล้วยบ้านเราอะ <laughs> เนี่ยเราเอาใบเตยมาลงหมดเลยนะคะเนี่ย จริงๆตัวนี้มันก็เป็น ดินแฉะๆ เราก็ปล่อยแล้วนะคะ เราก็ไม่ทำอะไรแล้วเนี่ย เราก็ดูให้คนสวนเข้ามาจัดการเอา แล้วลงแต่เตยอย่างเดียว เป็นกอใหญ่ๆสวยๆนะคะ แดดมันสะท้อนนะ เห็นนะปะ ตรงนี้ก็เป็นเตยอนุบาลหมดเลยเนี่ย ดูสิ เราก็มาลงหมดเลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย หนูอะ มากินยอดเนี่ย ดูสิ ทำท่าจะโตให้อยู่แล้วเชียว อันนี้ก็ต้นขี้เหล็กนะคะ เราก็เอามาปลูกไว้ เราก็ไปหาเม็ดมาจากฝั่ง ทางฝั่งฝรั่งเศส ฝั่งฝรั่งเศสขี้เหล็กเยอะมากเลย เราก็เลยมาปลูกเอง โหระพา โหระพานะมดขึ้นบ่อยมากนี่เราเหลือไว้ต้น2ต้นเอง เอาไว้กะพอกินที่เหลือเราตัดทิ้งหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เตยดูสิ กอใหญ่มากเลยนะคะ ต้นใบไอ้เนี่ย คัน คัน สวยดีนะ แต่ไม่อยากถูกเลย ถูกแล้วคันมากเลย ไม่รู้ต้นอะไร ดอกอะไรไม่รู้ อันเนี้ยดูสิ ขี้เหล็ก ขี้เหล็กก็ถูกหักกิ่งเหมือนกัน คงจะเป็นลิง เห็นไหมนะ จริงๆต้นใหญ่กว่านี้นะ ลิงก็มาทุกวัน อันนี้ก็เป็นเตยอนุบาล เดี๋ยวเราจะรดน้ำอีกครั้ง เตยอนุบาล <laughs> ตรงนี้มันอยู่ใต้ต้นร่มไม้นะ ดินก็จะไม่ค่อยแห้งก็เดี๋ยวเขาก็โตเอง ก็คงคิดถึงนะคะ เพราะว่า กลับไปฮอลแลนด์ก็ปลูกต้นไม้ ได้ไม่เหมือนที่นี่แรงว่า ค่ะ นี่ก็เป็นทาง ก็คงคิดถึงนะคะ คิดถึงมะม่วงต้นเนี้ย มะม่วง ของบ้านนู้น แล้วก็มาเก็บปีละ2 ครั้งมะม่วงต้นเนี้ย <laughs> ก็คิดถึง ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน ของลิงนะลิงก็อยู่ข้างล่างนู้น ตรงกับทางตรงไปทะเล ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ